อันนี้ผมวันหวยรับทานครับผม
อ่า
โดนไปสี่ร้อยห้าสิบไม่เล่นไปเยอะ
ยังชื่อไพเราะอยู่ไหมรับประทานยังไพเราะอยู่
ครับผมกับเล่นกับแม่ซะเยอะ
เอ็มตากล้องเปลี่ยนไปเยอะเลย
ไม่ใช่ อันนี้เขามาแทน
อ๋อ
เอ็มตากล้องตอนแรกถ่ายอยู่
ทำไมครับ
แต่พอเห็นว่าเวลาแม่ลุกขึ้นมาเต้นกันนะ
ครับ
อาหารเหลือเยอะตอนนี้โกยเข้ารถอยู่แล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผมเอ็มตากล้องเราไม่ว่างเลยเอ้า
ตอนแรก
มันอยู่
มาแล้วอ๋อตอนแรกไลฟ์สดบอกว่าพี่ทำไมกล้องสั่นจังเอ็มตากล้องยืนโยกยืนโยกอยู่
มันอยู่ ก็มันเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
คุณไรอันครับ
ครับ
ผมไม่ได้เจอคุณนานแล้วคุณร้องเพลง สอนเพชรเพลงนั้นให้ผมฟังไม่ต้องจบไม่ต้องจบ โชคดีครับแฟนสักเพลงนึง เอาไปก่อนเอาเก็บก่อน เอาไม่ต้องจบก็ได้เพราะว่าคิวเพลงคุณยังมีอยู่
ลองด้วยกันลองเป็นเพื่อนหน่อย
อ่ะ เดี๋ยวผมช่วยก็ได้
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้แฟนหญิงแฟนชายโชคดีทุกคน เอา บายบายครับแฟนๆผมนี้ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพาคราวหน้าผมมาอีกคนหวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ด่วนลืม ผมนี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ จากเป็นแฟนใจแสนปลื้ม ผมขอขอบคุณครับผมจะไม่ขอลืมช่วยปรบมือกันหายเกริม จะไม่ลืม ชีวิต โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ช่วยปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดี
เถิดครับ แฟน แฟน
ขอบคุณครับ
ฝากผลงานฝากผลงานละครของน้องวันเสาร์ด้วย
ครับผม
แล้วก็ฝากซื้อยาเบาหวานให้ใหญ่วาเลนไทน์ด้วยครับผม
อ่า
ไม่ไหวแล้วบอก ครับแฟนปรี๊ดขึ้นมานี่
ตาเริ่มมัวแล้ว ไม่แต่มีเพลงพ่อเพลงหนึ่งชอบมาก
เพลง
นักร้อง อกหัก
นักร้องอกหัก
ชอบมาก
ได้ไหมละขอสักหน่อยก็ได้
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ
อ่าอ่าได้
ร้องเลยเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่
นักร้องอกหัก
ไม่มีตังค์ ขอเสียงข้างๆสิ ขอเสียงข้างๆเสื้อขาวอะ
ไม่ได้แล้วล่ะเสียงข้างอ่ะยังนั่งหน้าดำอยู่เมื่อกี้โดนราหูอม
ทำไม โอ้โห ขอบคุณครับ
นักนักร้องอกหักเพลงนี้
คีคีไหนจัน
นักร้องหัก
สอนเพชรมีเพียงก็แค่เสียงเพลง ไม่ขี่รถเก๋ง บีบแต่ติดแอร์เรียกน้อง คนเรียกไอ้ท่านบ้านอยู่สุพรรณอำเภออู่ทองอาชีพก็แค่นักร้อง ไม่ใช่เจ้าของภาษา คนสวยเลยเมินและไม่เลี้ยวมอง เพราะเป็นนักร้อง เพราะน้องคนรวยเรียกหา เคยคล้องมาลัยช่วยเป็นแรงใจของเพลงเรื่อยมา เดี๋ยวนี้เจอพี่หลบหน้า นั่งเก่งวางค่าเข้าปาริโก คนที่เคยรักกัน มาลืมสัมพันธ์ไอ้ทานแทบร้องไห้โฮ ไม่คิดว่าแฟนที่เคยเกี่ยวแขนคนอื่นควงโชว์ นักร้องที่เคยคลองโลกกับได้กะลา มันน่าน้อยใจ เพิ่งรู้ว่าเราที่เขาไม่มองเพราะเป็นนักร้อง ไม่เคยซื้อทองให้ใส่ ไม่เหมือนคนรวยซื้อของสวยๆมาฝากเอาใจ สอนเพชรจะมีอะไร อย่างดีก็พา นั่งหน้า เวที ขอบคุณครับ
รู้สึกเป็นเกียรติกับพวกเรา
จ้า
ครอบครัวศรสุพรรณเป็นอย่างมากครับผม
จ้าจ้า
ที่คุณไรอันให้เกียรติร้องเพลงนักร้องอกหัก
ชอบมากเพลงนี้ชอบมาก
ชอบมากๆพี่แขก
ชอบมากครับ
ให้เอาไปร้องได้ไหม ได้ใช่ไหม
ไม่โทรมาทีหลังนะ
อ่า ถ่ายรูป